ช่วงไฮไลท์ติ๊กตอกสเปเชียล สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการปลื้มทอล์กรูมสำหรับผู้ชมวันนี้ ในเรื่องน้องหมูเด้งโซเชียลเมื่อวานไทยรัฐออนไลน์ได้วันที่ สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบห้านาฬิกาสิบเก้านาทีเมื่อวาน เปิดที่มา น้องหมูเด้งฮิปโปแคระคุยกับพี่เลี้ยงกว่าจะเป็นขวัญใจโซเชียล น้องหมูเด้งฮิปโปแคระสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเล็บแลบหน้าใหม่ มาแรงที่ตก เอฟ ซี จากโลกโซเชียลอยู่มัด เปิดใจคนเลี้ยงพฤติกรรมสุดน่าเอ็นดูงับขาพี่เลี้ยงไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้ ต้องรู้จังหวะอุปนิสัยเฉพาะตัววอนแฟนคลับไม่โยนสิ่งของลงมาปลุกน้อง เอกลักษณ์ของน้องหมูเด้งคือท่าทางที่ตุกติกซุกซนตามประสาเด็กชอบสะบัดตัวออกเวลาพี่เลี้ยงมาโดนตัว และชอบงับขาพี่เลี้ยง พฤติกรรมนี้ทำให้รูปของหมูเด้งกลายเป็นมีมไปทั่วโลกออนไลน์ คุณเบนซ์ณัฐพลหนุนดีที่เลี้ยงน้องหมูเด้งเปิดใจกับทีมข่าวว่า โดยภาพรวมฮิปโปแคระเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างดุแต่หมูเด้งยังเด็กเลย ไม่น่ากลัว และผมก็ดูแลแม่ของหมูเด้งโจนามาประมาณ แปด ปีแล้ว รวมถึงได้ดูแลลูกโจนามาประมาณ สาม ตัว ทำให้ค่อนข้างสนิทกัน เลยสามารถเข้าใกล้ทั้งคู่ได้ ผมได้เลี้ยงฮิปโปตั้งแต่เข้ามาเริ่มงาน ตอนแรกรู้สึกกลัว เพราะเขาเป็นสัตว์ดุร้าย แต่พี่เลี้ยงคนเก่าสอนทำงานและ พาทำงานทุกอย่าง ทำให้เราเริ่มรู้จังหวะสังเกตพฤติกรรมสัตว์ได้จริงๆ แล้วฮิปโปเป็นสัตว์ที่เลี้ยงค่อนข้างยาก เวลาเข้าไปทำความสะอาดในพื้นที่ต้องคอยระวังตัวเองที่เห็นผมเล่นกับเขาได้ เพราะเขาเชื่องกับผม แต่ธรรมชาติทั่วไป เราไม่สามารถทำแบบนี้กับฮิปโปที่อื่นได้ น้องหมูเด้งบอกว่า ปลื้มพักสักครู่ช่วงหน้า อย่าพลาดครับ ใช่แล้วหมูเด้ง สำหรับในช่วงที่สองวันนี้ฮะ สำหรับหมูเด้งคุณเบนมองว่าเป็นฮิปโปปกติทั่วไปไม่ได้ มีความพิเศษกว่าตัวอื่น เพราะทีมงานจะปล่อยให้แม่ของเขาดูแล หากดูแลดีเราจะไม่ไปยุ่ง ซึ่งแม่ตัวนี้ดูแลลูกดี ทีมงานเลย ไม่ได้เข้าไปดูแลมาก เพียงค่อยมัน สังเกตพฤติกรรม เราจะเคยเห็นรูปที่เจ้าหน้าที่โดนน้องหมูเด้งงับขา มาบ้าง แล้วคุณเบนบอกว่ารูปงับ ขาคือ ขาของผม ซึ่งผมโดนได้ คนเดียวจะให้งับขา คนอื่น ไม่ได้ เพราะเจ้าหน้าที่คนอื่นยังไม่รู้จังหวะ ถ้าโดนงับแล้วอาจมีเลือด ผมรู้จังหวะ ที่ว่าแบบ ไหน จะ ไม่โดนฟันของเขา ถ้าคนอื่นโดนงับอาจตกใจ แล้วสะบัดออกทำให้ฮิปโปตกใจ ซึ่งถ้าลูกตกใจ แม่จะวิ่งใส่เลย เป็นสาเหตุที่เราไม่ให้คนอื่น เพราะพื้นที่หรือถ้าเข้ามาต้องมีทีมพวกผมช่วยดู เช่นมีเจ้าหน้าที่มาถ่ายรูปทำข่าว ผมต้องอยู่ใกล้ชิดตลอด คุณเบ้นกล่าวว่า หมูเด้งเกิดวันที่ สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครบ สอง เดือนพอดี น้ำหนักขนาดนี้ประมาณ ยี่สิบ กิโลกับผมอุ้มได้แต่อุ้มไม่ไหว เพราะเขาหนักมากสุด ได้แค่อุ้มให้ลอยสองขา ถ้ายกครบสี่ขา ผมไม่ไหวจริงๆ อทัพพลหนุนดีฝากถึงผู้ชมทุกคนว่า หมูเด้งโตเร็วมาก ถ้าอีกประมาณ สี่ห้า เดือน ขนาดตัวหน้า จะกลายเป็นบิ๊กไซส์ แล้ว หากใครอยากดูตอนตัวเล็ก ให้รีบมาดูก่อนได้เลย แต่ถ้ามากแล้วเห็นน้องหลับ ก็ดูตอนหลับไปก่อน อย่าพยายามไปปลุกเขาต้องปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติ หลายคนคิดว่าน้องวิ่งทั้งวัน แต่มันไม่ใช่อย่างนั้น เพราะเขาคือสัตว์ที่กินแล้วก็นอนสวนสัตว์เปิดประมาณ แปด ชั่วโมง น้องจะตื่นมาเดินแค่ประมาณ สาม ชั่วโมง แล้วก็นอนต่อ เพียงแต่ว่าเจ้าหน้าที่ถ่ายแค่ตอนเข้าวิ่งให้ดูไม่ได้ ถ่ายตอนหลับ ผู้ชมบางคนพยายามส่งเสียงดัง หรือปาของลงมาเพื่อให้น้องตื่น ผมเคยเห็นคนปาของลงมาประมาณ สองถึงสาม ครั้ง มีการว่ากล่าวตักเตือนไปจริงๆ ไม่ควรทำอย่างนี้เลย คุณเบนกล่าวทิ้งท้าย เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณที่ข้อมูลจากไทยรัฐออนไลน์ และเพจขาหมูแอนเดอะแก๊งด้วยนะครับ กับรายการปลื้มทอล์กรูม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ที่นี่ช่องกฤษดาทิพย์คำ Official Channel ถ้าไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมาย และพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ